สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเต็มอิ่มกันไปแล้วสำหรับในกลุ่มนะครับใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม @jk888 ได้เลยนะครับ บอลเน้นของเราวันนี้นะครับขอมองไปทางคู่ยังบอยเจอเฮท่าเบอร์ลินเรามาดูที่สถิติยังบอย5นัดหลังครับชนะในบ้าน3เสมอ1แพ้อีก1ส่วนเบอร์ลินนะครับชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับจากฟอร์มและผลงานในปัจจุบันยังบอยอาจได้เปรียบเฮท่าเบอร์ลินเล็กน้อยนะครับยังบอยมีตัวเลือกทั้งเกมรุกเกมรับนะครับมีตัวเลือกเยอะนะครับสำหรับเกมนี้นะยิ่งเล่นในบ้านฟอร์มแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผมยังไงเกมนี้ยังบอยอร่อยกว่าแน่นอนนะครับ เรามาดูอีกคู่นะครับขอมองไปทางคู่ฮาก้าเจออินเตอร์ตูคูนะครับสถิติฮาก้านะครับยังไม่ชนะใครเลยนะจาก5นัดหลังนะครับต้องบอกว่าฟอร์มย่ำแย่มากนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะอินเตอร์ตูคูนะครับชนะ2เสมอ2แพ้อีก1จาก5นัดหลังแต่ต้องบอกว่าฮาก้าในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยนะยิงได้9ประตูและเสีย7ประตูนะครับจากการลงสนาม5นัดหลังนะครับอินเตอร์ตูคูผลงานนอกบ้านไม่ดีนักนะผมยังไม่ชนะใครเลยนะชนะ0เสมอ2แพ้3ยิงได้3ประตูเองนะและเสียประตูไปถึง10ประตูนะครับผมจากการลงสนามแค่5นัดนะครับเสียไปถึง10เลยนะสำหรับนัดนี้ในบ้านยังไงฮาก้าซ่ากว่าแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะผมที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube เพจหรือแม้กระทั่ง TikTok เข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคนดวงซวยบินตายหมดเราคืนทุนให้นะผมสเต็ปไม่แตกเราแจกทุนคืนทุกท่านเลยนะครับผมแอดไลน์ JK888 ได้เลยนะครับ